ครับ วันนี้จะมารีวิวตัว แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ อี จี แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ อันนี้ก็เป็นของที่เสียนะครับ ดูก็ เยอะแยะเลยนะครับ เป็นกองเลยนะครับ ถ้าใส่ถังนี่ก็คงจะเต็มถังละ ของที่เสีย เพราะนั้นเรา มาคิดหาวิธีนะครับ มาดูการทำงานของเขา จะเป็นยังไงนะครับ ติดตามชมครับ สวัสดีครับ พบกับช่างโหน่งช่างบ้านนอกเช่นเคยนะครับ วันนี้ จะมารีวิวนะครับตัว อี จี แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ นี่ครับ ก็ ซึ่งมันก็ มาจาก อี จี Micro Corporation นะครับ ก็มีมานานแล้วนะครับ บอร์ดตัวนี้ ครับผม ทีนี้ปัญหาของมันก็คือนะครับ ที่เราใช้ในบอร์ดจีนตัวนี้ เราใช้ในบอร์ดจีนตัวนี้คือ อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สอง แล้วก็จะมีแปดศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ ที่เป็นหัวใจหลักสำคัญ และตรงนี้ก็จะเป็น driver นะครับ อาจจะเป็นภาคไดไปได MOSFET อีกที อันนี้ก็จะเป็น ไอ อาร์ สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ไอ อาร์ สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ หรือ สองหนึ่งหนึ่งสาม อันนี้ก็จะเป็นภาค ป้องกันของมันนะครับ แต่ว่าสรุปแล้วบอร์ดนี้ตามที่เห็นนะครับ ก็พังบ่อยนะครับ การป้องกันอะไรไม่ค่อยได้เต็มที่ เพราะนั้นช่างโหน่งจึงคิดว่าถ้าเกิดว่าเรา เอาไมโครโปรเซสเซอร์เอาชิปตัวนี้ออกมาแล้วเรามาทำไดเองทำวงจรป้องกันเอง มันก็น่าจะทนทานกว่านะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ใน รุ่นรุ่นต่อๆไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นปริ้นนะครับ แผ่นปริ้นเวอร์ชันแรกนะครับ เวอร์ชันแรกที่ช่างโหน่งกัดออกมาแล้วก็ test นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับผม นะครับขาต่างๆ ขาต่างๆก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น คริสตัลแร่คริสตัลสิบสอง สิบสองเมก ครับ พวกขาต่างๆที่เขียนออกมานะครับ ขายี่สิบเก้าขาสามสิบ แล้วก็ขายี่สิบแปดขายี่สิบเจ็ดนะครับ ขาหนึ่งสองสามขาพัดลม ขาอ่าโวลต์นะครับ VFB IFB ที เอฟ บี อันนี้วัดอุณหภูมิ อันนี้วัดกระแส อันนี้วัด โวลต์นะครับ ที่โวลต์ drop หรือเปล่านะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ขายี่สิบหกนะครับ เป็นไฟเข้านะครับ ส่วนขา หนึ่งถึงสี่นี่ก็จะลงกาวนะครับ ส่วนขาหกนี่จะเป็นการปิดเปิดชิปนะครับ ให้ พันวิทย์นี่ให้ความถี่นี่ออกไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้จะเป็น ไล่มานะครับ อันนี้จะเป็นชิป ขาต่างๆ นะครับ ขาต่างๆของอ่า อี จี แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ จะมีขาต่างๆ ซึ่งเราไม่ค่อยได้สนใจหรอก เพราะว่าเราไปใช้ ตัวนี้เสียแล้วนะครับ แล้วแต่มันจะทำงานว่าแต่ขาที่ออกมานี่ทำงานได้ แต่มันมีทั้งข้อดีข้อด้อยอยู่ เพราะนั้นเราจำเป็นต้องพัฒนา ตัวนี้ขึ้นมาด้วยของเราเองนะครับ ก็จะเห็นนะครับขาหนึ่ง ขาหนึ่งขาสองสามสี่เขาเขาก็จะบอกนะครับบอก หนึ่งสองสามสี่อันนี้ขายี่สิบหกนี่ก็จะเป็นไฟ ขาสามกับขาสิบสองก็จะเป็นกาวนะครับ ส่วนขาหนึ่งขาสองนี่ก็จะเป็น dead time นะครับ dead time คือการการปิดเปิด ของ มอสเฟต นะครับที่จะให้หน่วงเวลาแค่ไหน ตั้งแต่ สาม nanosecond นะครับสาม nanosecond จนถึง หนึ่งจุดห้า microsecond นะครับ ซึ่งหนึ่ง หนึ่ง nanosecond ก็เท่ากับพันล้านวินาทีนะครับไม่ใช่ครับพันล้าน nanosecond เท่ากับหนึ่งวินาทีนะครับ เพราะนั้นมันจะไวมากซึ่งเราไม่รู้อันนี้จะเป็นการกำหนดค่าของเขา ส่วน ไอ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ นี่ก็จะเป็น การ พอร์ตสื่อสารข้อมูลนะครับสื่อสารข้อมูลจากสองสามสองเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้จะป้อนข้อมูลเข้าไป อันนี้ส่วนขาหก ครับ ตะกี้ที่บอกนะครับขาหกก็คือ เอส พี ดับเบิลยู main หมายความว่า เอส พี ดับเบิลยู เอ็ม ใน output นะครับ ถ้า ต้องการนะครับก็ให้เป็น ถ้าไม่ต้องการนี่ครับ ให้เป็นศูนย์คือลงกาวแต่ถ้าให้เขาทำงาน enable นี่ก็เป็นหนึ่งนะครับส่วนขาเจ็ดก็เป็น output นะครับ อ่าเป็นพัดลม นะครับ fan output ส่วนขาแปดนะครับ ขาแปดนี่ก็จะเป็น แอล อี ดี out นะครับเพราะนั้นก็จะมี รหัสของเขาอยู่ แอล อี ดี warning display นะถ้า normal normal ก็คือปกตินี่ไฟก็ติดยาวเลย over current หมายความว่ากระแสเกินจากขา ซอสนะครับ ก็จะกระพริบสองครั้งนะครับแล้วก็ over voltage ก็จะกระพริบสามครั้ง voltage ต่ำนะครับก็จะกระพริบสี่ครั้ง below voltage over temperature ก็จะกระพริบห้าครั้งเดี๋ยวเราจะมา test กันให้ดู ส่วนขา เก้า ก็เป็นนะครับ pulse width try นะครับ หมายความว่าเราจะต้องการเอาไปขับ MOSFET แบบไหนนะครับ ถ้าเป็นศูนย์คือลงกาวนะครับ เป็นศูนย์ ตัวนี้ก็ จะไปขับ MOSFET ที่ขา gate ต้องการ ไฟบวกนะครับ ส่วน หนึ่งนะครับ คือไฟอันนี้เซตเป็น หนึ่ง ก็คือ MOSFET ที่ต้องการไฟลบนะครับ พวกอันนี้ N channel อันนี้ P channel นะครับ ก็ตามนี้ ส่วนขา สิบ สิบเอ็ด ก็เป็น oscillator นะครับ สิบสอง เมก อันนี้ก็มาเข้าจุดสำคัญก็คือ VFB นะครับ VFB VFB ก็เป็น output voltage feedback input นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะป้อนกลับไฟป้อนกลับจาก เอ ซี มาแล้วก็มาแปลงเป็น ดี ซี เข้ามานะครับ แล้วก็ IFB นะครับขา สิบสี่ อันนี้ตรวจสอบกระแส แต่ตัวนี้ ตามบอร์ดของ อี จี ศูนย์ ศูนย์ สอง นี่ไม่ได้ผลนะครับ ตรวจสอบกระแสเนี่ย แค่ไม่ได้ผลเลย I IFB นี่น่าจะเป็นขาหนึ่ง ถ้าจะไม่ผิดนะครับ เห็นไหมครับ IFB ซึ่งตรวจสอบกระแสไม่ได้ผลเลย เพราะว่า VFB จะทำงานเสียก่อนนะครับ VFB ทำงานเสียก่อนเพราะว่า below voltage หมายความว่าพอเราจับ output ของ output ของ อินเวอร์เตอร์ช็อตกันนะครับช็อตกันปุ๊บ voltage มันก็จะต่ำลง สมมุติว่า สองร้อยยี่สิบ มันเหลือสักประมาณ ร้อย โวลต์เนี้ย มันก็ก็จะ detect ครับ ก็จะ detect เป็นอ่า below voltage นะครับ คือต่ำกว่านะครับ voltage ต่ำกว่า ก็ VFB ทำงานนั่นเอง แต่ IFB นี่ไม่ทำงาน ก็ทำให้ MOSFET พัง นะครับ เพราะนั้นเราต้องมาแก้ไขตรงนี้นะครับ ส่วน ที เอฟ บี นี่ temperature feedback ก็เป็นการตรวจสอบ การตรวจสอบของ อุณหภูมิก็ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ ซึ่งจะทำงาน แล้วไฟที่เขาไปเลี้ยงถ้ามันต่ำกว่า สี่จุดสาม โวลต์ว่างั้นเถอะ สี่จุดสาม โวลต์นี่ มันก็จะเป็น over temperature นะครับอุณหภูมิเกิน ตัวนี้ ส่วนตัวนี้นี่ค่า ของโรงงานอยู่ที่ สาม โวลต์นะครับ VFB เนี่ยครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลลิโวลต์นะครับ IFB กระแสนะครับ ค่ากระแส ส่วนอันนี้ VREF นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็น reference มาขา สิบแปด นะครับ ขา สิบแปด ขา สิบเก้า เนี่ย เราสามารถที่จะนะครับ อันนี้จะเป็นการ fix นะครับ ถ้าถ้าขา สิบแปด เนี่ยเซตเป็นลงกาวนะครับ ก็จะเป็น ห้าสิบ เฮิรตซ์แต่ถ้าขา สิบแปด นะครับ เซตเป็นกาวกับ ขา สิบเก้า เป็นไฟก็จะได้ หกสิบ เฮิรตซ์ ส่วน ถ้าเราเซตเป็น ขา สิบแปด เป็นไฟบวกกับกาวนะครับ เป็น สิบ นะครับ logic สิบ ก็จะสามารถปรับ ปรับ frequency ได้ frequency adjust mode ได้อ่าศูนย์ถึงร้อยเฮิรตซ์นะครับ ข้อดีตัวนี้ก็เอาไปทำประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ถ้าเป็นอ่า logic high นะครับ สิบ นะครับ ก็ จะเป็น ศูนย์ถึงสี่ร้อยเฮิรตซ์นะครับ เพราะนั้นก็ข้อดีของขา สิบแปด ขา สิบเก้า ช่างโหน่งก็ไม่ได้ไม่ได้ตัดออกนะครับ ไม่ได้ตัดออกใน ตัวใหม่ตัวใหม่ที่ทำเพราะนั้นเราสามารถที่จะทำอะไรเล่นได้อีกนะครับ ส่วนขา ยี่สิบ นี่ก็เป็น mod cell นะครับ หมายความว่า modulation mode นะครับ จะเป็น uni bipolar หรือว่า bipolar mode นะครับ logic low กับ logic high นะครับ logic high นี่ก็เป็นบวกนะครับ บวก อันนี้ก็จะเป็นกาวนะครับ เป็นการ เลือก mod จะให้ออกแบบไหนนะครับ uni bipolar หรือ bipolar นะครับ ส่วน นะครับ ตัวนี้ขา ยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็น soft start นะครับ ตัวนี้ช่างโหนกก็เซตไว้เลยว่าว่าเป็น soft start นะครับ เป็น enable ไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ครับหลังจากที่ soft start เสร็จแล้วก็จะมีขายี่ยี่สองยี่สามก็เป็น เอ็น ซี นะครับ not connect ส่วนยี่สี่ยี่ห้านี้ก็ไปใส่ใน แอล ซี ดี นะครับ อันนี้ก็ ไม่ได้ไม่ได้ค่าที่คงที่เท่าไหร่ลองใช้ดูแล้วนะครับ พวกการแสดงผล ต่อไปขาสำคัญก็คือยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบนี่ก็จะเป็นอ่าอ่า S พันที่จะออกมานะครับนะครับ ก็เป็น output ก็จะมีขายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าขายี่สิบเจ็ดนี่ก็จะเป็นห้าสิบเฮิร์ตซ์ห้าอ่ายี่สิบแปดห้าสิบเฮิร์ตซ์ส่วนยี่สิบเก้าสามสิบนี่ก็จะเป็นยี่สิบสอง เค นะครับ สามเอ็ดก็ไม่ได้ใช้ ส่วนสามสิบสองนี่ก็ไม่ได้ใช้นะครับ ก็จะเป็นอ่า variable voltage นะครับ variable frequency function นะครับ อันนี้เราไม่ได้ใช้แต่ว่าช่างโหนกก็ต่อออกมา เพื่อให้เราได้ใช้ให้หลากหลายขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ การทำงานของเขา เพราะนั้นการเลือกใช้ ชิปต่างๆ ที่เราจะใช้เนี่ยเราต้องศึกษาข้อมูลของเขานะครับ ศึกษาข้อมูลของเขาไอ้ตัวนี้ ก็จะเป็นอ่า วงจรของเขานะครับ ต่างๆที่เขาของจีนที่ทำออกมานะครับ ซึ่งเราเองก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่ เพราะนั้นเราก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้ก็เขาก็ขับ ไอ อาร์ สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็จะมี ที่บาง ส่วนนี้ก็จะไปขับนะครับ ขับ ที แอล ที แอล สองห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็น Opto นี่ครับ ที แอล สองห้าศูนย์ อันนี้ก็จะไปขับ Opto อีกที ซึ่งข้อดีของ Opto คือถ้า MOSFET ช็อตนะครับ มันก็จะไม่ลามไปที่ ซี พี ยู ลามที่ชิปตัวนี้นะครับ เพราะนั้นข้อดีของ Opto นะครับ ก็คือเป็นการ isolate ว่างั้นเถอะนะครับ ซึ่งก็มี มีหลายหลายวงจรที่ที่เขาทำกันออกมานะครับ นี่ครับ ของฝรั่งก็มีครับผม ครับที่ เรียนให้ทราบครั้งก่อนนะครับ ว่าขา สิบแปด กับขา สิบเก้า นี้มีประโยชน์ยังไงนะครับ ซึ่งขา สิบแปด ขา สิบเก้า นี้ถ้าเรา set set เป็น low เป็น high ตามเขาเนี่ยครับอ่าถ้าถ้า สิบแปด สิบแปด เป็น high อ่าสิบเก้า เป็น low ก็ปรับได้ศูนย์ถึงร้อยเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ สิบแปด เป็น high สิบเก้า เป็น high นะครับ ก็ปรับได้ศูนย์ถึงสี่ร้อยเฮิรตซ์ส่วนการปรับก็อยู่ที่ขา สิบหก นะครับ ก็ประมาณนี้ เพราะนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอ่า voltage อ่าเป็นเปลี่ยนแปลง frequency ว่างั้นเถอะครับของอ่าชิปตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ ช่างหนงก็ได้ออกแบบชิปตัวใหม่มานะครับ ก็ออกแบบวงจรใหม่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นตัวใหม่ ซึ่งขานี่จะต่อออกมามากมายนะครับ ก็ตามนี้ครับ ชิปตัวใหม่ เราสามารถที่จะ พัฒนาต่อไปได้สำหรับนักพัฒนานะครับ ที่จะทำทำตามใจของเรางั้นเถอะไม่ไม่ใช้บอร์ดของ อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สอง อีกต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับ มาชมการทำงานของของเขานะครับ ของชิปตัวนี้ ว่าเขาจะทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาชม ครับผม ก็เรามา test กันนะครับ อันดับแรกก็เป็น VFB นะครับอ่า VFB ก่อนนะครับ โดยเราจะลองปรับดูว่าไฟมาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตามสเปคของเขาก็จะอยู่ที่ สาม โวลต์นะครับ VFB ก็อยู่นี่นะครับขา VFB ก็จะอยู่ขา สิบสาม นะครับ ขา สิบสาม ขา สิบสี่ ขา สิบห้า ก็ตามนี้นะครับ ตอนนี้ไฟที่ สาม โวลต์เขาไม่กระพริบ ถ้า ไฟเกิน ไฟต่ำจะเป็นไง เรามาลองปรับกันดูนะครับ นะครับ มองเห็นไหม ไขควงก็ชักไม่ค่อยดีแล้ว ใช้งานมากนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ over นะครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ over voltage นะครับ ก็จะกระพริบสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ครับ ก็ติดสักพัก แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกินก็จะกระพริบสามครั้ง ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรากลับมาที่ สาม โวลต์นะครับ ตามตามอ่า operating system นะครับของเขา ก็หยุดกระพริบแล้วครับ อันนี้เป็น VFB นะครับ อ่า ไฟ อ่า voltage feedback มานะครับ เราจะลอง below ดู อย่าสั่นจังนงอย่าสั่น จิ้มผิดจิ้มถูก เดี๋ยวนะครับ ไขควงก็ชักไม่ค่อยดีแล้ว อ้าว สองจุดแปด สองจุดแปด ได้ไหม สองจุดแปด ยังไม่ตัดนะครับ ไขควงรู้สึกจะไม่ดีตัวนี้ สองจุดแปด สองจุดเจ็ด ตัดยัง ยังไม่ตัดนะครับ เอาทนเอา สองจุดหก ตัดยัง ยังไม่ตัดครับ อ่า ตัดแล้วครับ อันนี้ถ้า voltage ต่ำนะครับ voltage ต่ำ สองจุดห้า ถึงสาม เดี๋ยวขัด ขัดตรงนี้หน่อยมัน รู้สึกว่า หัวมัน นั่นไปช่างโหน่งก็สั่นด้วยนะครับ อ่า เรา เรา เราจะเป็น high ดูนะครับ เป็น เป็น อ่า normal นะครับ normal ก็จะอยู่ประมาณสามครับ เพราะนั้นเราต้องเรียนรู้ตัวนี้ว่าการทำงานของชิปตัวนี้มันทำงานยังไงครับ ตามคู่มือของเขา นะครับ คือตอนนี้เนี่ย ถ้า ถ้ามันกระพริบ ไป ไปถึงครบรอบนะครับ ครบ cycle ของเขาครบสี่ครั้งนี่ เขาจะไม่หวนกลับคืนมา เพราะนั้นเราต้องปิดเปิดไฟแล้วก็เปิดใหม่นะครับ โอเคครับ ก็ยังเหมือนเดิม เดี๋ยวเราปรับขึ้นอีกนะครับ เพราะตัวนี้มันจะมี resistor กั้นไว้ เพราะนั้น voltage ที่ที่จะไปตกคอมตัวนั้นก็จะ ต้องมากกว่าหน่อย เราเอาไว้สักสาม สามจุดแปดนะครับ reset ใหม่ อันนี้หนึ่งสอง ตัวนี้สงสัยไปขยับถูก IFB นะครับนี่ครับ ตัวนี้ อ่า ติดแล้วครับ IFB คือ ตรวจสอบกระแสนะครับ IFB เห็นไหมครับ IFB ก็ขา สิบสี่ ตรวจสอบกระแส นะครับ ขา สิบห้า ก็เป็น temperature ต่อไปเรามาไล่ IFB IFB นี่ก็จะกระพริบสองครั้งนะครับ กระพริบสองครั้งอย่างตะกี้ ไปซูนมันนะครับภาษาลาวเขาว่างั้น ไปถูกมัน มันก็เลย <laughs> ทำให้ อ่า ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ ทีนี้เราลองปลด IFB ออกนะครับ คือตัวนี้ยังไม่ลงกาวดูเขาเขาจะกระพริบสองครั้งนะครับ ปึ๊บหนึ่งสอง หนึ่งสองเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ตรวจสอบ current นะครับ แต่ว่าไม่เคยเจอสักทีในบอร์ดอ่า E E E G S ศูนย์ สอง เนี่ย ไม่เคยเจอว่ามันกระพริบสองครั้งสักทีครับผม <coughs> ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ อืมคือถ้ากระแสเกินนะครับ หมายความว่าอ่า อาจจะเป็นการป้องกันนะครับ protection ที่ MOSFET นะครับ MOSFET กินกระแสเกินมาปุ๊บตัวนี้ก็จะตัดไปนะครับ เพราะนั้น เราจะต้องออกแบบที่อ่า MOSFET นะครับ ตัว MOSFET ตัวที่ขา source ขา drain นะครับ ของเขา เห็นไหมครับ เดี๋ยวดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ขาตัวนี้เนี่ยเราเราจะต้องอมี R นะครับ มี resistor นะครับ resistor แล้วก็มีการตรวจสอบกระแสนะครับ ผ่าน IFB ตัวนี้ไปนะครับ ตัวนี้จะมี resistor ลงกาวอยู่ เพราะนั้น เราจะต้องสร้างสร้างวงจรจากตรงนี้ขึ้นมานะครับ ที่ตรวจสอบนะครับ ขาซอสตัวนี้ที่ลงกาวนะครับ มามาใหม่ เพื่อให้ IFB นี่ทำงานได้ผล นะครับ ซึ่งในบอร์ด อี จี เอส ศูนย์ สอง นี่เขาไม่ทำงาน เราลองใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม เขาจะกลับคืนมาไหม อ่าคืนมาแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับอ่า VFB ผ่านไปแล้ว IFB ผ่านไปแล้ว ต่อไป จะเป็น temperature control นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า เอ็น ที ซี ซึ่งตัวนี้ตามสเปคเขาตั้งไว้ที่ถ้าโวลต์ต่ำกว่า สี่ สี่จุดสอง อ่า ตอนนี้โวลต์ต่ำกว่า สี่จุดสอง หรือสูงกว่า สี่จุดสอง คือถ้าเราอ่าถ้าโวลต์เกิน สี่จุดสอง อ่าครับ คือตัวนี้เนี่ยถ้าถูกความร้อนนะครับ เป็นอ่าอะไร thermistor นะครับ ตัวนี้ เอ็น ที ซี thermistor ตัวนี้ถ้าโดนความร้อนเนี่ย ค่าความต้านทานจะลดลง ค่าค่าตัวนี้อยู่ที่ สิบ เค นะครับ สิบ เค ตามสเปคของเขา เดี๋ยวเรามา test ดูนะครับ ตอนนี้เขาจะกระพริบกี่ครั้ง เขาจะต้องกระพริบห้าครั้งนะครับ กระพริบห้าครั้ง เดี๋ยวเรามาดูถ้าอ่าโวลต์โวลต์อ่าเกินกว่า สี่จุดสอง นะครับ เขาจะกระพริบกี่ครั้ง อ่านครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ อันนี้คืออ่าอุณหภูมิเกิน อ่า ซึ่งพัดลมพัดแล้วยังไงก็ช่างนะครับ พัดลมพัด พัดแล้วพัดอีกพัดแล้วพัดอีกมันก็ไม่เย็นให้ เพราะว่าอุณหภูมิมันร้อน พออุณหภูมิมันร้อนเกินปุ๊บ ซี พี ยู ชิปตัวนี้ก็จะตัดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมครับ เคยเจอไหมครับ ห้าครั้ง ยังไม่เคยเจอเนาะ มีแต่พังก่อน <laughs> ครับ อันนี้ก็เป็นอ่าอะไร protection ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าโวลต์ voltage มาจากอ่า เอ ซี โวลต์ต่ำโวลต์เกินนะครับ แล้วก็กระแสเกินนะครับ แล้วก็อุณหภูมิเกินนะครับ เขาก็จะแสดงให้เราออกมาได้ชมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ครับ เราก็มา test กันดูนะครับ ขายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดก็จะความถี่อ่ายี่สิบเจ็ดก็เป็นอันที่หนึ่ง อันที่สอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับ ก็จะเป็นห้าสิบเฮิร์ตซ์ครับ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ส่วนยี่สิบเก้า สามสิบก็จะเป็นยี่สิบเอ็ด เค ยี่สิบสอง เค เนี่ยครับนะครับ เป็นความความความถี่แฝงนะครับ ตัวนี้จะเป็นพาหะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจที่จะไปเอาคลิปตัวนี้ ชิปตัวนี้ไปพัฒนาต่อนะครับ อี จี แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ ตัวนี้ ก็อาจจะไปทำ protection ป้องกันที่จะดีกว่าบอร์ดตัวนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นไดที่เป็น Opto Opto ที แอล พี สองห้าศูนย์ หรือว่า สามหนึ่งสองศูนย์ นะครับ จะเป็น opto จะไปได้ MOSFET ก็เป็น แนวทางที่เราสามารถที่จะผลิต อินเวอร์เตอร์ที่ดีขึ้นมาได้ และมีระบบป้องกันที่ ดีมากขึ้นนะครับ ก็ติดตามชมคลิปของ chang nong ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ